แซ่บเลยหวานเลยน้ำนี่นะหวานอร่อย
หวานตี
หวานหวาน้ำเกลือแห้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
น้ำหนึ่งลิตรโอละลิตรหนึ่งซองเด้เพิ่นว่าภูมิใจพี่น้องเป็นทุกอย่างให้พวกเขาเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่ออ่าเป็นผู้ให้เป็นผู้ช่วยเป็นเป็นหมออ่าในเวลาที่เขาเจ้าสุกเสริญและจำเป็นเนาะบ่าวบุญนำก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาอ่าเพื่อรับใช้พวกเขา แล้วก็ภูมิใจที่อ่ามาพบกับ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะอ่ากินเลยยานะกินแล้วก็กินน้ำนี่ใส่กินยาอืมอืมกินเลยบัดนี้บ่กินกินนี่กินนี่นี่กินนี่โอ้กินนี่กินนี่อ้าวกินเลยเด้อเอาอืมเอาน้ำใส่หลายๆใส่หลายๆเลยกิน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 มาละ
คนชิเดอร์บ่ได้มาช่วยคนชิเดอร์ก็บ่ได้มาส่งเขาบ่ได้มาส่งของกิน
ปลูกมักงา
แล้วเป็นพ่อพ่ออีกคิงว่าอ๋อลูกบ่อยู่ชิงชีบ่อยู่ดอนอยากเฮ็ดพออีกคิงหันเขาบอกว่าอ๋อลูกบ่มีข้าวบ่มีของกินคนชิเดอร์บันไทยบันนักกล้องนี่เขาก็บ่ได้มาส่งอยากย้ายอยากนี่แล้วก็แกมเครื่องแกมนี่แกมนั่นไอ้บุญบุญบุญไทยก็ไปอยู่ก่อนอยู่บ้านนี้ก่อนแม่ก็บ่ลองลองตีน้อง
อ้าวบัดนี้บัดนี้
ต้นศาสตร์ไอ้ต้นศาสตร์ชีวิตพวกน้องก่อนที่ไอ้จะมาพบแม่ไอ้จนให้เลยนี่มันตายออกเลยไอ้ต้นศาสตร์ของน้องบ่เป็นหยังเด้อต่อไปไอ้สิเบิ่งไอ้จะดูแลน้องให้ดีที่สุดเนาะจริงเนาะ
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มาช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวบุญนำอยู่ที่บ้านเผ่าตองเหลืองเนาะซึ่งว่าตอนนี้มาติดตามอาการของแม่มิตรเนาะอ่ายังเจ็บท้องอยู่บ่อ่าซึ่งว่าตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ยบ่าวบุญนำก็ได้อ่าจัดยุกจัดยาอย่างต่างๆนี่พี่น้องเอ้ยโอ้โหเป็นทันหม้อกันไปแล้วตอนนี้เนาะอันนี้ก็คือยาทางแม่น้อยหรือแม่พนิดาแบ่งมาให้แต่ตอนไปอ่าเที่ยวอ่าประเทศไทยเนาะขอบบุญขอบคุณน้ำแม่หลายๆเนาะนี่เพิ่นจะมียาสามัญประจำบ้านเพิ่นมาแบ่งให้บ่าวบุญนำเนาะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยยาสามัญประจำบ้านเนาะอืมแล้วก็นี่อันนี้คือยาที่บ่าวบุญนำได้จัดซื้อมา
โ
โอ้
เอามา
อย่าสูบนะ อย่าสูบไล่เด้อ นี่ก็มี
ไอ้บอกว่าบ่ฮู้ชุบไร
นี่ นี่อันนี้เป็นยาอ่ะ
ไอ้นอกกินข้าวแล้ว
ฮะ น้องเป็นเท่า
เออกินข้าวชุบยาสูบ
ก็เป็นเท่าสูบยาสูบว่าซั่น <laughs> ไอ้นำน้องเป็นเท่าสูบยาสูบเบิ่งลูกขออนุญาตกดคิงเบิ่ง จับเบิ่งเด้อ อืมอาการก็ บ่ไข้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาการเป็นหยังเจ็บเจ็บแบบใด
เจ็บอยู่ท้องเนี่ย
เจ็บท้องอ๋อเจ็บท้องแล้วอื่นน่ะบ่เป็นหยังติ
อืมบ่เป็นหยัง
เออแล้วแม่เฒ่ามีบ่เจ็บติ อืมโอ้สบายดีพ่อบุญไทย พุ่นอยู่พุ่นละพี่น้องเอ้ย น้องมุกบ่มาเนอะ อืมพอดีบังเอาอันนี้ให้เพิ่น บังเอาอันกาแฟเพิ่นเนาะ เออ ฮะมึงเด้อ เฮ้ยว่ายัง ฮะ อ่ะ
แม่นก็หัวย่างไอ้ก็น้องแค่ฟันซื่อ
อืมอ่ะกาแฟ อ่ะกาแฟ ขอบใจเด้อว่า
เข้าใจไหม
เฮ้ย <laughs> แล้วเป็นจังได๋อาการพอเท่าน่ะเศร้าแล้วบ่เจ็บแล้วติ บ่เจ็บท้องแล้ว โอ้กินยามันนั่นดีแล้วโอเคถือว่าบ่าวนำก็ติดตามอาการให้เพิ่นกินยาสองวันพี่น้องหายปกติแล้ว ต่อไปก็จะมาเบิ่งแม่เฒ่ามิเฒ่าบัดนี้ อ่าซอรี่บ่เจ็บเด้ซอรี่ฮะ
ๆบ่
บ่เจ็บนะ อืมอ่าต่อไปสิจัดยาให้ทางแม่เฒ่ามิตรกินกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
กับอีมีว่าเจ็บบะ
โอ้เจ็บบ่า
อืม
เออจิเอายายังกิน เออไปฟันให้แล้วเจ็บ ก็บ่ได้บ่ได้ซื้อยาอันนั้นมา ยายานวดเนาะพี่น้องเนาะเป็น
บ่ไอ้บ่ได้ฟันซอยแล้วก็เจ็บซื่อๆนอนซื่อๆ
อ๋อนี่ฟันเทิงนี่นี่ฟันเทิงนี่นี่
อืมเขาฟันอันนี้ฟัน
เป็นเท่าได้แมันเป็นเท่าแล้ว
อืม
เขาบอกว่าตื้มสี่ปีดิดิตับ หลายปีหลายเดือนก็หลายใต้ป้าโอ้
ว้า
ว่าน่ะ
เนาะอยู่นำกันดนๆเอาเนาะ
อืม อยู่ดนซ้ำอีบูนั่นแหละซ้ำนั่นน่ะ
อ่า อยู่นำกันดนๆเอา อืมจำได้ละเก่งตาย
อืม
เออเฮาเฒ่าๆก่อนเนาะอยู่นำลูกนำหลานดนๆก่อน อ่าทุกคนตายหมดบ่บ่ว่าอ่าผู้ใดแหละผู้เด้อผู้เด้อก็ตายหมดฮอนยามเฒ่าน่ะเนาะ
อืม
อ่า
ตายหมดก็ผู้ดี
บ่ <laughs> แล้วก็เอาจุเด็กน้อยหั่นย่างขึ้นมาเติมอ่าโอเคเนาะจากนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยจะเอายาให้อีแม่กินก่อน นะเอายาให้ทาง แม่เฒ่ามิตรกินกันพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้อ่าบ่าวบุญนำได้สืบถามอาการแล้วก็ถือว่ายังแต่เจ็บท้องพี่น้องจะได้ผสมน้ำยาโอลาลิตให้เพิ่นกินก่อนเนาะแล้วก็อาจัดยากินตามแพทย์สั่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
มานี่ยอกดูเนาะมา
เออมายกดู
เออ
อันนี้คือน้ำที่บ่าวบุญนำได้เกี่ยมมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ยผสมกับยาน้ำโอลาลิตพี่น้องเอ้ยวันนี้ทำหน้าที่เป็นหมอนะครับ อืมแซ่บเลยหวานเลยน้ำนี่นะหวานอร่อย
หวานตี
หวานหวาน้ำเกลือแห้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
น้ำหนึ่งลิตรโอละลิตรหนึ่งซองเด้เพิ่นว่าอันนี้จะเป็นโกดาโซนเนาะยาโกดาโซนโกดาโซนจะแม่นอ่ารสรสของมากอ่าอันนี้ก็เพิ่นว่ามักเกี้ยงเลมอนเนาะอืมแล้วก็จัดยาให้กิน
กินยายาเจ็บท้องกินยังบ่อมมันเจ็บคือเก่า
เออสิถือความสอรี่ว่าอะไรก็เนาะ
คือเป็นลูกไปซักยาก้นสามีลูกซักยังก็บ่อมตุยังตุยังลูกก็บ่กิน
ภูมิใจพี่น้องเป็นทุกอย่างให้พวกเขาเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่ออ่าเป็นผู้ให้เป็นผู้ช่วย
อมยังกับบรัก
เป็นเป็นหมออ่าในเวลาที่เขาเจ้าฉุกเฉินและจำเป็นเนาะ
บรัก
บ่าวบุญนำก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาอ่าเพื่อรับใช้พวกเขาแล้วก็ภูมิใจที่อ่ามาพบกับ
ลุกบนหลอดไว้
เอฟ ซี
อันบัดแห้งบัดแห้งอันบัดจูดบ่ต้องไม่ปลา
หลายๆคนเนาะ อืมบ่ไหม
พอบ่ได้
บ่ไหมไอไอจีไอจีไอจีพาเฮ็ดไอจีเบิ่งนำตึมอย่าบ่เฮ็ดจื้อได้บ่ตอนนั้นน่ะจื้อได้น่ะ
น้องบ่ได้เสียด
บ่จื้อจื้อจื้อได้บ่ตอนนั้นไฟไหม้ตอนนั้นน่ะ
อืมไม่ป้าก็ยามัน
บ่ไหม้แล้วบัดนี้ไอจีพาเฮ็ดแต่มื้อนั้นอันจุดตอนนั้นเรียนบ่ท้าอายเด้รีบไปลักจุดผู้เดียวเนาะเบิ่งไม้วาบวาบเลย
อันไม่ป้าอีนูนอีคุณ
อ๋อ
อายเผาเบิง
โอเคจัดยาเป็นที่เรียบร้อย
ให้ยัง มันยังอะเหือลูกก็ท่านเลย
ถือว่าเจ็บท้องแล้วก็ไปท้ายแด้แม่นบ่
เจ็บท้องเนี่ยก็ไปท้าย
อืมๆติ๊กห้องน้ำนะบ่แม่นน้องเอาอันบ่แม่นน้องเอาอันอ่าอิหยังก็เป็นเป็นหยังวะเป็นแผ่นเพิดไปใส่น่ะบ่ใส่ติยังก็ว่าแข้งก็ดอกยัดลงบ่ลงมันมันมันยาวแท้วะ
จากนั้นผู้ลุง
จันแม่จันไปพุทธี
แล้วเราเอาเอาหยังใส่
เต็มเต็ม
นี่แล้ว
ไปเบิ้งน้องไปพุทธีแล้วไปเบิ้ง
ลากออกเอาเด้อลากออกเอาเอาเบิ่งอันจอกเด้อเนาะมีมีจอกบ่เอาจอกให้แม่มิดเด้อให้แม่เด้อเออมา
ล้างอ่ะ
ล้าง
เอาแม่จับไปเด้อลูกจะเอาน้ำพักเดี๋ยวเด้อลูกบอกให้กินค่อยกินเด้อลูกล้างให้ก่อนโย่อ่ากินเลยยานะกินแล้วก็กินน้ำนี่ใส่กินยาอืมอืมกินเลยบัดนี้บอกกินกินนี่กินนี่นี่กินนี่โอ้กินนี่กินนี่อ่ากินเลยเด้อเอาอืมเอาน้ำใส่ไล่ๆใส่ไล่ๆเลยกิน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 มาละ <laughs> พอได้ไปบ้านเนี่ย
บาง
อ่าเมื่อคืนก็ลิ้นบุญก็เมื่อคืนนี่ก็เห็นอีนู่นอยู่แล้วไปจะได้อยู่เรื่องน่ะบ่บ่มีผู้ใดเจ็บเนอะ
บ่
อีอีอีแพทย์บ่เจ็บ
บ่
เศร้าละ
จักบ่ได้ถามมึง
น่าบ่ทำเด้
เพราะว่ามันเจ็บนี้มันเจ็บมันเจ็บท้องก็ว่ากัดกัด
เออ
กัดที่ใส่มากัดดึงกัดดึงกัดดึง
เออ
กัดกัด
ย่าบอกบอกอันบอกอีแพทย์ลงมากินยานำไออีน้ำเด้อ
ก็ว่าบ่ลง
บ่ลงเนอะ
หืม
เอาเฮือหามันก็ได้
อ๋อยันบ่กินบ่ถึกเบิ่งบ่น่ะอาจสิขึ้นไปหาอาจขึ้นไปหา
ไปเจ้าไปขึ้นไปเบิ้งนะ
อ่า
เบิ้งก็เดี๋ยวเอาหามากิน
อ่าแล้วลูกสาวมุกอยู่ทางคนเลี้ยเลี้ยงงัว
งัว
เออ
เขาไปกิน
แล้วเข้าไปแล้วก็ไปเฮ็ดบุญบุญกองเยอะหันแล้วผู้บ่าวกับผู้สาวน้องก็เห็นเนาะ
อ่า
แล้วผู้บ่าวกับผู้สาวโลมาหลายคนเขามันเขาเฮ็ดทุกควันมันเขาบ่เคยเขาเขาบ่เคยเห็น
เออ เออเออ
เขามาแล้ว
มันเข้าไปเหาะไปอยู่มันนึงเอาธงเบิ้งเบิ้งแหละค่ะเอาธงไทยให้จับอยู่
บัน
มันนึงยกเขาจะไปจับอยู่นั่งเลยนึงมันนึงยกมันนึงเบิ้งทีนี่เขายันเบิ้งไปสิเหาะไป
เขาบ่เคย
เหาะมา
โอ
นะ
เหาะมาเหาะไป
้บ่ จะได้ไปเฮ็ดควันให้เพิ่นพูดแล้วพี่น้องอ่าเพิ่นเอาไปบุญกองเขาใหญ่เราไม่เท่าแพทย์บ่เคยไป
บ่เคยไป
ไปบัดนี้เห็นผู้บ่าวผู้สาวเห็นคนไล่นะพี่น้องเอ้ยมาหุ้มเบิ่งเขานะแล้วอ่าแม่เฒ่าแพทย์ก็เลยย้าน
เออมันย้าน
อ่าย้านแล้วก็เป็นคนลงพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะตามตามที่อ่าเซาลีว่าเนาะโดยจังได๋อ่าอันไอ้ไอ้น้ำจีขึ้นไปมัดแขนเอาเอาไฟเอาไฟสูดมามัดแขนแล้วก็เอายาให้กิน
มันคนลง อยากกิน
แล้วก็เบิ่งเนาะ
อืมพอเบิ่ง
อ่า บอกกันเอาเถอะนะก็บอกกันไปเด้อคนเฒ่าแล้ว
อืม
อ่าไปแต่จุอันนุ่มไปแต่น้องผู้ใดไปแต่สิเด้อไปได้ก็ไป
มาบ้านงิมน้องก็เห็นบ้านงิมก็มา
อืม
จุหนึ่งเขาก็มาบ้านสีแดงเขาก็มา
อืม
จุหนึ่งเขาก็มา
กินน้ำตึมบ่
อืมบอกกิน
เอาอยากกินอะไรกินตัวนี้เด้อ
เออ
อ่าเอาไว้เอ่อมองให้แม่กินยาไปแล้วครับนึงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าส่วนเจ็บนี่เนาะ
อืม
อื
ที่เป็นแม่กับน้องอีมี่อีเจนคนที่เด้อผู้เช่ากับผู้บ่าวโลมาก็บ่ยาน
จะเคยเฮ็ดบุญไปยังน้อยซำนี้กับอีจอมจอมซำนี้โอ้กำลังมีม่านเนาะ
อืม
อืมมันมาอยู่
เบิ่งอุ้มเด้ออุ้มเด้อยังว่าลอกก็ดอกฮะไว้ว่าน้ำอุ้มเด้อเอ้ยอย่าอุ้มได้ปะให้แค่อยากอุ้มเด้อเอ้ยอย่าอืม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 บ่อย่าบ่
เย้
เอฟ ซี ดู
คือเฮาไปบันติกายพออายถ้าเอาไปอู้น
อืม
เฮาไปคนเดียว
เออ
เป็นอายก็บ่เฮาก็บ่ยาน
เออ
คนที่เด้อเขาโลมาคนบักหลายๆก็บ่ยาน
อืมแซมแล้วเด้อซาลี่นี่แซมแล้วเนาะบ่ยานแล้ว
บ่ยาน
แซมเปียนแซมเปียน
บ่ได้ตกควันก็บ่ได้
เออ
ไปลงเจอแหละบ่
บ่ได้ตกใจบ่ได้ตกใจบ่บ่เสียขวัญ
บ่ได้เจอควัน
อืม
ที่ฐานะที่ใกล้แล้วโอ้เฮาเฮ็ดแค่ยาก็บ่กินสิได้ข้าวก็บ่กิน
อืม
เฮ็ดไข่บ่ให้แล้วก็ย่างไปหาแม่แม่เพชรมังมอหันแม่เบิ่งว่าโอ้เป็นลูกสาวเฮ็ดไข่
เขาอีแพทย์อีแพทย์เห็นที่บันปุงทองนี่กับบันนักกองกับบัน
สักยา ปีนี้บ่ได้เฮ็ดไข่เฮ็ดหยังแหละอยู่สบาย
บันนางงัด บันปงซักหันยังเห็น
อืม อืม
ที่บันเยี่ยมกับปุ่นปุ่นเขาบ่เห็น
เขาบ่เห็น
อืมเดี๋ยวนี้สบายแล้วเนาะ
อืมอยู่สบาย
อดทนอยู่นำอ้ายอยากกินข้าวกับบอกอ้ายกินข้าวหมดนะบอกอ้ายอ้ายสิช่วยจังซี่แหละอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นดีต้นน้องขนาดเดี๋ยวนี้น้องเป็นคนดุมันเพิ่นก็โอ้ยภูมิใจอยากให้น้องอาหลุดพ้น
ทีนี้ อืม
อันนี้มักมีส้มอันนี้
อ่า พวก อืม
กิน
พวกเพิ่นหลุดพ้นแล้วเพิ่นก็ยังเป็นห่วงอ่าวงคลญาติเผ่าเฮาอยากให้น้องหั่นแหละหลุดพ้นนำเมื่อทุกคนทุกคนเนาะเอาสู้ไปนำกันเนาะเอาสู้ๆเนาะ
อืม
สู้ๆนำกันอ่าเอาไปเดี๋ยวเบื้องนั้นเด้อทางนี้เอาไว้เด้อ
อืม
ทางนี้เอาไว้บางเทื่อ
เอาไปที่ทางนั้นเอาไปที่ลำกลางหันชอดชอด
อืม
แล้วแหละหุ้นก็แล้วแล้วพอฟันมาหิ
อืม ปักไว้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 ปีหน้าแล้วก็ลกไปงัดสลดขาย
ยังที่ลำกลางหัน ใช่
แล้วอาจเป็นว่างอาจจะปลูกเป็นอ่าสวนหมากไม้ฮะเป็นหมากไม้เอาไว้ปีหน้าปีปีหลายๆปีเฮาเป็นเป็นบ่อนค่าย
อืมบนคาย
ค่ายเก็บค่ายเก็บค่ายเก็บค่าย
อืมเก็บคายมักอันมักยังก็ไอ
มักม่วง
มัก
มีมักม่วงมีมักมีมีมักลำไยมีมักละมุดอ่าหลายๆอัน
เออ หลายอัน
โอเคโอเคหลายอันเด้แม่เจียวอนแม่เจียวอนเพิ่นจะช่วย
อืมช่วย
อืมเพิ่นจะช่วยเฮา
มาลุงบริ
ตี ตีกายนี่อีเชยน้องที่ว่าฟังอีเชยกับแม่อีเชกกับอีมิดกับอันแม่แกะบ้านที่กายเขาก็บ่ได้มาช่วยปานนี้บ่
อืม
ที่กายบ่ได้กินข้าว
นั่นแหละ อืมนั่นแหละไอ้ช่วยละปีนี้นะเป็นยังไอ้ก็ดีใจที่ว่าได้ช่วยพวกน้อง
น้องน้องคิดน้องบ่อยากอยู่น้องคิด
อืม
เขาก็บ่คนที่เด้อก็บ่ได้มาช่วยเฮาที่น้องก็อ๋ออยากเข้าลูกตื่นก็ไปตัดอาที่ยอดบุญยอดเต้า
อืม
ไปขายก็เอาเปมาคือเก่าน้องคิด
อืม
น้องคิดที่กายที่แล้วหัน
อืม
เขาคนที่เด้อเขาก็บ่ได้มาส่งที่บ้านงิมบ้านงิมผู้บ่าวตุนวัดบ้านงิมครูทออายวานอยู่มอว่าบ้านงิมหันเขาบอกว่าสิไปส่ง
อืม
เขาบอกเขาเขาหมดบอกอายอายไปจับชื่อชื่อชื่อของกินเขามาไปส่ง
อืม
ที่บ้านไทยบ้านนากองกับอีเชยกับบ่ได้กิน
บ่ได้กิน
น้องอยู่น้องบ่คิดที่กายน้องบ่อยากอยู่
ปีกายนี่นะ
เออที่กายน้องคิดน้องบ่อยากอยู่
ปีกายบ่คือตอนตอนที่ว่าบ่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 เห็นกับไอ้บุญนำมันบ่
เออที่กายแห่บ่ได้เห็นอายบุญนำบ่
อืม บ่อยากอยู่บ่
เออบ่อยากอยู่น้องฟันฟันอันหนึงมันน้องฟันปลูกสาลี
แล้วเห็น อ่า อืม
ปลูกมักแตงเฮาเบิ่งอ่ะลูกตื่นอ่ะบ่เห็นคนสิเด้อบ่ได้มาช่วงเขาบอกน้องน้องหันน่ะมามามาฮอดว่าโอ้เอ้ยบ่มีข้าวบ่มีของกินก็บ่มีปลาก็บ่มีของกินแล้วอยู่ที่ปีนี้ฐานะแหละ
อืม อืม
เออเออ
ยายไปอยู่บ้านยิ้มบ้านยิ้มหันเอาฟังโอ้น้องบ่ยายเฮือพักก่อน
ไปทำเยี่ยม อืม
แล้วก็
พอดีไอ้มาทันเนาะ
อายบ่ได้เห็น
เออบ่เห็นเถอะ
บ่เห็นเฮือ
เอ้ยอยากหลับเอ้ยอยากไปบ้านคือค้านไปกว่า
แล้วอยู่สามปีหกปี ผักสาลีกินหมดแล้วก็ตื้มห้ามื้อแล้วก็แดดก็ย้ายไปอีกย้ายสดบันคำหันว่าโอ้คนที่เดิมบ่ได้ไปส่งเลยเนาะ
ฟันให้บรรนักกองหันเออที่หลายปี
นี่แน่ที่หลายปี
อืม
อ่ะ
เกาเรียน
อยู่หมอบ่ให้น้อง
น้ำตาออกเลยพี่น้อง
คนที่เดิมบ่ได้มาช่วยคนที่เดิมก็บ่ได้มาส่งเขา
ปลูกเข้ากับปลูก
บ่ได้มาส่งของกิน
อันนี้ปลูกมักงา
แล้วเป็นพ่อพ่ออีกคิงว่าอ๋อลูก
แม่พี่ช่องแม่บลักพันสัก
บ่อยู่ชิงชีบ่อยู่ดอน
เอาคนไทยไปที่
อยากแคก
อืม
ไปตุ้มน้ำบ่
พออีกคิงหันเขาบอกว่าอ๋อลูกบ่มีข้าวบ่มีของกินคนที่เด้อบันไทยบันนักกองนี้เขาก็บ่ได้มาส่งอยากย้ายอยากหนีแล้วก็แกมเครื่องแกมนี่แกมนั่นไอ้บุญบุญบุญไพ่ก็ไปอยู่ก่อนอยู่บ้านยิ้มก่อนแม่ก็บ่ลองลองตีน้อง
ด้วย อืม
อ้าวบัดนี้บัดนี้
ต้นศาสตร์ไอ้ต้นศาสตร์ชีวิตพวกน้องก่อนที่ไอ้จะมาพบแม่ไอ้จนให้เลยนี่น้ำตาออกเลยไอ้ต้นศาสตร์พวกน้องบ่เป็นหยังเด้อต่อไปไอ้สิเบิ่ง
อืม
ไอ้จะดูแลน้องให้ดีที่สุดเนาะจริงเนาะอืมบ่บ่ต้องไปไสสิได้แล้วบัดนี้เด้อ
เออ
อยู่นำอ้ายบัดนี้นะโอ้พี่น้องเอ้ยฟังเขาเจ้าเล่าจนน้ำตาตกพี่น้องดูต้นศาสตร์ก่อนที่อ่า
ให้แม่แล
อ่าให้แล้ว
เออ้ลูกนะ
ว
ที่นี่อายมาเห็นอายมาห้วยน้องก็บ่ไปเผาเบิ่งอาย
อืม โดยอ้ายก็ดีใจที่อามีมื้อนี้พวกน้องเอ้ย
เผาเบิ่งอายกับเผาเบิ่งผู้สาวอีนก
อืม
เผาเบิ่ง
ไอ้ให้เลยเมื่อกี้ไอ้ให้อาเป็นห่วงเป็นห่วงอนาคตของพวกน้องคันคันอ้ายบ่มาเห็นคันอ้ายบ่มาเห็นพวกน้องก็สิไปพู้นไปไกลๆไปตลอดเลยเนาะ
ไปตลอดไปอู้ที่นี่อายมาเห็นกับผู้บ่าวอีสุกก็มาเห็นน้องก็บ่อยากไปเผาเบิ่งอายหักอาย
อืม โดยขอบใจอ้ายก็ฮักพวกน้องคือกันเด้อ
อืม
น้องเป็นน้องสาวที่แสนดีของอ้ายเดี๋ยวนี้นะ
คนอื่นคนอื่นไทยบรรณากองเขาก็บ่เว้าเขาก็บ่ฟัง
เออบ่ฟังแม่นแม่นแม่นบ่ฮับฟังความพ่อเด้อฟังความอายฟังความเอฟ
บ่ฟัง เผาเบิ่งที่อาย
ซี เด้อน้องเด้อโอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยน้ำตาบ่าวบ่นำจนตกพี่น้องเนาะคือเห็นถ้าอ่าคือเห็นแบบว่าอีดูต้นเนาะปล่อยให้เขาอ่าดิ้นรนมาโดยตะกี้อ่ากับบ่าวบ่นำก็คือว่าบ่ฮอดมือฮอดยามเนาะบางเทื่อก็อาจจะฮอดมือฮอดยามแล้วอ้ายก็เข้ามาแล้วบัดนี้เนาะเข้ามาแล้วก็ฮักกันเฮาบัดนี้นะบ่ไปไสอยากกินหยังแล้วบอกอ้ายนำรถ
อืม อืมบอกอายอีบุญนับ
โทรศัพท์ก็มีแล้วเด้โทรหากันเนาะ
โทรหากัน
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นภาพที่ประทับใจหลายพี่น้องภูมิใจที่บ่าวบุญนำได้มาทันเนาะอย่างน้อยบ่าวบุญนำก็มาทันแม่เฒ่าบุก็จนมาตายกับมือพ่อบ่าวบุญนำเนาะอ่าทุกคน
อือ จะต้องไอจะต้องน้ำฮ้อนบอก
ก็ถือว่า ต้นศาสตร์เด้เนาะบุญรอดเอ้ยอืมถ้าบ่มีเขานำก็สิบ่มีบุญรอดในติๆเนาะอืมถ้าไปห้องหมอบักไกลๆเนาะอืมอืมนั่นแล้วเนาะนี่เนาะอืมนั่นแล้วเนาะเอากินข้าวโอ
อันนี้ลูกสาวโตโตต้ม
้ จังกินข้าว กินแล้วกินแล้ว
เอ้ยที่ที่
กินแล้วเด้
จะกินอยู่บ้านพุ่นเนาะ
เออกินหวานมาภูมิใจหลายพี่น้องเอ้ยน้ำตาจนตกอ่าภูมิใจพี่น้อง
เอาจอกกัน
โดยเนาะเอากินแล้วน้องกินแล้วภูมิใจที่อ่าได้มาทันแล้วก็เสียใจที่ปล่อยปละให้พวกเขาอ่าต้องทุกข์ทรมานมานานแสนนานเนาะบางเทื่อมันก็บ่ฮอดเวลาของมันเนาะทุกอย่างฟ้ามันได้กำหนดมาตามเวลาของมันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจังนั้นแม่มาเด้อ
จิพี่
แม่แล้วอันจอกไหม
อ่ะ อืมอ่ะยืนลุกลุกยืนเต้นได้บ่
ตึงแม่มาเลย
ยืนเต้นได้บ่ อย่านี่เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่โอ้ยย่างแล้วย่างแล้วนี่อ่ะตั้งไข่ดูตั้งไข่บ่ได้บ่ได้กินขนมตั้งไข่บ่ได้บ่ได้กินนมตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งบ่ได้บ่ให้กินขนมอืมเย้ตั้งไข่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 อ้อยอ้อยปุ่ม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 สติกาจนได้มอบลูกมอบเต้าให้ดูแลได้พี่น้องเพิ่นก็อืมอ่าอยากอ่ะแม่มาแล้วแม่มาแล้วฮะเออเอาย่างไปเลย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 
เช
ย่างไปเลยย่างไปเลยฮะเออ
เชอีกบ่ได้เช
โอ้ เนาะพี่น้องเอ้ย
ชอบ
ภูมิใจเนาะเนาะบ่าวบุญนำจะเก็บยาไว้ก่อนอ่าทุกๆสี่ชั่วโมงจะให้กินเนาะเป็นเป็นคำเว้าที่ซึ้งน้ำตาบ่าวบุญนำจะตกพี่น้องเนาะอ่าภูมิใจในที่บ่าวบุญนำมาทันแล้วก็เสียใจที่บ่าวบุญนำได้ปะอ่าให้เขาเจ้าต้องดิ้นรนมาโดยตลอดเนาะแต่บ่เป็นหยังอย่างน้อยบ่าวบุญนำก็มาทันเนาะฉะนั้นบ่าวบุญนำฮอดจนนี้แล้วก็ขอฝากฟังนำ เอฟ ซี ของบ่าวบุญนำหมดทุกคนนั่นแหละเนาะอ่าช่วยอ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญนำไปเรื่อยๆเนาะเอามาเลยเนาะมานี่เลยเอ้าถุงยางอันเมื่อกี้ไปใช่หรอน้องเห็นถุงยางบ่อันนี้มันถุงล้างหน้าบ่มีเนี่ยเอาบนนี้เอาไว้นี่ก็ได้ดีใจแล้วพี่น้องเลยอันนี้ก็เป็นที่อันนั้นโอ้
อ่าอ่า
อันนี้จะมีครบทุกแนวเลยพี่น้องมียามียาถอนพิษอ่ามียาปลาแก้ไข้มีแก้ไออ่าพี่น้องเลยเนาะมีหลายๆอย่างขอบใจทั้งแม่น้อยแม่พนิดาเนาะที่ได้อ่าส่งให้บ่าวบุญนำเนาะ เอาคือว่าจังซั่นแหละท่านผู้ชมเนาะถือว่ามาฮอดนี้คลิปนี้บ่าวบุญนำเองก็จะอ่าขอจบคลิปกันส่ำนี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง